4 ข้อนี้กรดไหลย้อนหายถาวรกันค่ะ
ทำไมกรดไหลย้อนถึงรักษายากจังเลยคะหมอนุ่น
จริงๆ แล้วกรดไหลย้อนรักษาไม่ยากเลยนะคะหมอนิ้ง แค่เรารู้สภาวะของตัวเอง เราก็สามารถหลีกเลี่ยงกรดไหลย้อนในอนาคตได้แล้วค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสภาวะของกระเพาะของคนเรามีอยู่ 2 แบบนั่นเองก็คือ 1 กระเพาะร้อน 2 ก็คือกระเพาะเย็นนั่นเองค่ะ
งั้นกระเพาะเย็นจะมีลักษณะยังไงคะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ 1. คนที่มีสภาวะกระเพาะเย็นควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเย็น แล้วก็เช่นผักสด หรือว่าผลไม้ที่ฉ่ำน้ำมากๆ เช่นพวกแตงโม หรือว่าแตงกวาค่ะ ระวังนะคะคนที่ชอบดื่มน้ำเย็นมากๆ อาหารพวกนี้สามารถทำให้เกิดอาการแน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อได้มากขึ้นด้วยค่ะ 2. คนที่กระเพาะเย็นที่มีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้อง มักจะหาอาหารเหล่านี้มากินกันค่ะ เช่น กล้วยดิบกับขมิ้นชัน อันนี้ผิดนะคะ
ผิดเหรอคะ
เราควรกินอาหารที่มีสมุนไพรฤทธิ์ร้อน เช่น น้ำขิงที่ไม่ใส่น้ำตาล หรือว่าจะเป็นผัดกะเพราง่ายๆก็ได้ค่ะหมอนุ่น
ง่ายจังนะคะ
ใครที่มีสภาวะกระเพาะเย็น ลองไปทำตามกันดูค่ะ
ส่วนใครที่กระเพาะร้อนนะคะ ที่มีอาการแน่นท้องแสบท้องมากๆนะคะ ข้อแรกเลยต้องระวังนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดค่ะ พวกพริก พวกอะไรพวกนี้ค่ะ พวกที่มีของเผ็ดๆพวกนี้ยิ่งทานเข้าไปนะคะ ยิ่งแสบร้อนท้องระคายเคืองท้องมากยิ่งขึ้นค่ะข้อที่2นะคะ ใครที่เริ่มรู้สึกแสบร้อนท้องนะคะ ให้หาอาหารที่มีฤทธิ์เย็นมาทานค่ะ เช่น ผัดฟักบวบ แกงมะระนะคะ หรือว่าง่ายๆเลยหาน้ำใบเตยหรือว่าน้ำเก๊กฮวยค่ะ อาหารพวกนี้จะช่วยดับไฟร้อนในกระเพาะของเรา แล้วก็ลดการแสบร้อนท้องด้วยนะคะ
เห็นไหมคะว่าถ้าเราทานอาหารให้ตรงกับสภาวะร่างกายของเรา ก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการเป็นกรดไหลย้อนในอนาคตได้นะคะ
ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองกระเพาะร้อนหรือว่ากระเพาะเย็นนะคะ ให้ปรึกษาหมอ เพราะทานยาผิดไม่หายนะคะ
ทานยาผิดไม่หายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ